เอาละครับกราบสวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูผมในวันนี้นะครับ เอ่อตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Among Us แบบออนไลน์นะครับผม เราจะมาเริ่มเล่นกันเลยการเล่นยังไงก็กดเล่นสิครับ มันจะมีเชิญเพื่อนนะ ผมก็จะไปคนเดียว มันอาจจะเป็นเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ก็จะสามารถกันได้นะไม่เหมือน Among Us แบบธรรมดานะ หลายคนก็อาจจะคุ้นชินกับ Among Us แบบนี้แล้วหรือจะได้เป็นฆาตกรหรือลูกเรือ มาได้เป็นลูกเรือนะครับผม อ่าเราจะมาลุ้นกันมีตัว มีตัววางเพลิงด้วยนะครับ แล้วก็ หมอผี แล้วก็สปาย แล้วก็นักสืบนะครับ อันตรายกันทั้งนั้น เราก็จะวิ่ง วิ่งสิครับ ออกติดติด วิ่งไปเปิดไฟนะครับ โอ้ มีคนเปิดแล้ว ดีมาก ซึ่งเราก็หาทำ quest ดีกว่า รีบทำ quest ให้เสร็จครับ เติมน้ำมันอยู่นะครับ แป๊บนึงครับ โอเค เราเติมน้ำมันเสร็จแล้ว สีเหลืองแบบ ทำอะไรเนี่ย เออ เล่นในมือถือก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น มีลูกศรชี้ไปทางนั้น ตามลูกศรไป อ่า มีคนตายแล้วครับผม
สีชมพูครับ สีชมพูค่ะ สีชมพูครับ สีชมพูโดนออกมาจากใครก็ไม่รู้สีชมพูค่ะ
นะครับ มันจะขึ้นให้เราพูดนะครับว่าเราเห็น
จำไม่ได้แล้วอีกสีหนึ่งแต่ผมจำได้ว่าสีชมพูค่ะ
ใครใครฆ่าใครหรือยังไงนะครับผม
ผมรู้แล้วว่าใครเป็นกับน้องผม เห็นสีน้ำเงินไหมเขาบอกว่าสีเขียวอ่ะ ลองโหวตดู
เสียงสะท้อนมาก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ สีเหลืองเดินเข้ามาแล้วเราก็อยู่กับ สีเหลือง แล้วก็สีแดง ด้วยกัน ไม่รู้ว่าใครเป็น เหมือนกันนะ แต่เขานี่มั่วคนอื่นตลอดเลยแหละสีน้ำเงินเนี่ย เขียว
ถ้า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 โหวตสีเหลืองแล้วเหลืองไม่ได้เป็นเฮ้ยถ้าโหวตสีเขียวเขียวไม่ได้เป็นก็โหวตเหลืองได้เลย พี่เขียวมันฆ่าพี่ผม
ผมไม่ได้ฆ่านะ สปายแปลงร่างเป็นผมหรือเปล่า
สปายมันแปลงร่างได้เหรอครับ นี่นะครับคุณดูมันก็จะสามารถ เอ่อ พูดได้นะครับว่า อะไรยังไงนะครับ อ่าหรือเราจะพูดเพิ่มเติมว่ากดค้างเพื่อพูดนะครับผม โอเคเชื่อครับเชื่อผมพูด ดูแบบนี้ทำพูดมาแล้ว และเป็นหลายคนที่เข้ามาดูโอเควิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เพื่อเป็นกำลัง ทำคลิปต่อไปนะครับผม โอ้คุณโหวตสีเขียวเต็มเลย เราจะมาดูว่าสีเขียวได้เป็นตัวแฝงเออคือตัวแฝงเรียบร้อยครับผม ฆาตกรเหลือหนึ่งอัจจา เราจะมาเล่น ตาเดียวนะ โอ้โหมีคนปิดอีกแล้วอ่ะ โอ้ปิดกันทำไมเนี่ย เดี๋ยวตัว ทำไมผมได้เติมอีกรอบอ่ะน้ำมันยานอ่ะ เอ้ยสีส้มมาจากไหนเนี่ย มันไม่พาไปทำ quest เลยอะ สีชมพู เสร็จสิ้นภารกิจโอ้ยเสร็จสิ้นภารกิจของผมแล้ว โอ้ ทำไม ไม่ใช่ สแกนลายนิ้วมือ โอเค ไม่สแกนลายนิ้วมือเลยครับ สแกนมือ อีกแล้วพากันปิดประตู สีน้ำเงินมันไหน เราหมดภารกิจแล้วเราก็วิ่งเล่น อันนี้มันก็เหมือนใน Among Us ทั่วไปเลยนะครับ มันแค่ ไอ้นี่เฉยครับ เราจะทำคลิปเรื่อยๆนะครับ สำหรับใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ผมได้นะครับ มีลูกศรอะไรเยอะแยะ โอ้ กลุ่มรถทัวร์ครับผม อัปโหลด มีผมคนเดียวใช่ไหมที่ทำไอ้เนี่ย quest เนี่ย
ชนะแล้ว
เรียบร้อยเราแพ้นะครับทุกคน
กูว่าแล้วสีม่วง
เดี๋ยวเราจะเล่นอีกรอบหนึ่งดีกว่า แล้วเราก็จบคลิปกันนะครับทุกคน
สวัสดีทุกคน
โอ้ ก็จะมีเด็กเล่นบ้างก็ทำใจนะครับ ก็เด็กก็ไม่ทำอะไรผิดนะ โอ้ ทำไมผมได้เป็นแต่ลูกเรือทุกคน มีโจ๊กเกอร์รอบนี้มีตัวละครเข้ามาแล้วก็ตัวแฝงแล้วก็ spy วิศวกรแล้วก็นายอำเภอนะครับรอบนี้ ตัวแฝงเลยหนึ่งอัตรา ใช่ไหม เคสคอยคอย คอยใกล้จะเสร็จแล้ว แบบนี้มันก็น่าโมโหนะครับ ไม่มีคนตายแล้วกดโหวตมันก็น่าโมโหอยู่นะครับ
เออเมื่อกี้เราจะมีไปมุดท่อไปหาเราคุยเราเป็นวิศวกรที่มุดท่อได้
เออ อันนี้วิศวกรมุดท่อได้จริงๆนะครับทุกคน
เออไม่มี
อ่าขออนุญาตนะครับผม เนาะสำหรับคนที่ไม่มีคนโดนฆ่านะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อย่ากด report นะครับ ทำไมเขาเงียบกันจังสีส้ม อยากเป็นตัวแฝง มันก็จะมีคนพูดคำหยาบนะ ผมจะกดข้ามเลยนะทุกคน มันมีกดข้ามกดนะหรือถ้าไม่กดพูดก็กดพิมพ์เอาเอ่อช่วยกันทำ quest ให้เสร็จก่อนนะครับผม ถ้าทำ quest เสร็จแล้วมันก็จะได้ชนะเลย มติเป็นเอกฉันท์นะครับ ไม่มีใครโดนโหวตออกนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็สิบสองนาทีแล้วคลิปนี้ ไม่รู้ว่าคลิปยาวจะมีใครชอบไหมเนี่ย แล้วผมทำปกคลิปยังไม่เป็นอ่ะ ไอ้สีแดงวิ่งตามมา มันต้องหลบ มันต้องหลบเงียบ อยากทิ้งคนเดียว มันหลบหลบหลบ
สีม่วงคือฆาตกรครับผมเห็นต่อหน้าต่อตาผมเลยครับผมกำลังวิ่งเข้าไปแล้วทีนี้สีม่วงก็ ฆ่าสีน้ำเงินเอ๊ะไม่ใช่สีน้ำเงินสีน้ำเงินหรือสีฟ้าเนี่ย
ไอ้มาอัดคลิปอยู่แบบนึง นะครับ เราก็จะสามารถอันนี้ได้นะครับ
โหโหล เมื่อกี้ไม่เห็นใครตายเลย อยู่ที่ห้องนั้นแล้วก็
สีน้ำเงินฆ่าต่อหน้าต่อตาผมนะครับ
ไปอ่ะ
เฮ้ยก็ถือไปว่าสีน้ำเงินสีม่วงอยู่
พ่อมึงตาย ไอ้เหี้ย
โอ้โห เรียบร้อยช่องกูบิน
ไอ้มาลดเสียงหน่อยดิ
ช่องผมบินแล้วครับจังหวะนี้
เมื่อกี้ผมเพิ่งเข้าไปห้อง ไฟฟ้า
ห้องไฟฟ้า
โอ้ยพ่อมึงตาย
โอ้
ห้องพ่อ พ่อคงสิตาย
คลิปเรียบร้อยแล้วคลิป
เจ็บ
เราอ่ะเป็นวิศวกรที่มอเตอร์อะไรเราเราเรา
โอเคสำหรับใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
มุดท่อเล่นไปมา
กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
เปิดแล้ว เราจะมุดท่อเล่นไปมาอีก
ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แล้วเรา